สวัสดีครับอยู่กับทีมงานรถดีเดย์ครับวันนี้ครับอยู่กับดีเดย์รีวิวรถวันนี้จะพิเศษนิดนึง จะแปลกตานิดนึงว่าผมมารีวิวรถเก๋งครับวันนี้รถคันนี้สวยมากๆครับผมอยู่กับเก๋งสปอร์ตอีกคันหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาครับคันนี้ผมอยู่กับ Honda Jazz นะครับ สอง หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับ ปี สองพันแปด คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้ว Full Top Full Option มากๆครับเดี๋ยวมาดูทีละจุดชัดๆครับว่าคันนี้มีอะไรคุณต้องติดตามครับกับ ดีเดย์รีวิวรถครับ แจ๊สคันนี้นะครับเป็นรถฮัชแบ็กห้าประตูทรงสปอร์ตที่ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของรถห้าประตูเลยแต่คันนี้ได้รับความรุ่นนี้ได้รับความนิยมมากๆครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปเลยครับมาดูเริ่มดูเลยครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจน multi-reflector ครับดีไซน์ไฟหน้าสปอร์ตสวยๆเลยนะครับมีรังผึ้งนะครับในส่วนของกระจังหน้ามีสัญลักษณ์ Honda นะครับสวยมากๆครับเป็นตัวท็อปนะครับ สวยๆเลยคันนี้ปี สองพันแปด ขอแจ้งราคาให้ตกใจแล้วก็ติดตามให้จบคลิปนะครับคันนี้เราขายอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถูกมากครับมาไล่ดูครับว่าขายรถถูกแล้วสภาพเป็นยังไงครับมาดูเลยครับกระจกมองข้างสามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับมีสเกิร์ตในส่วนของข้างประตูนะครับ ชุดแต่งมาพร้อมเลยคันนี้มาพร้อมๆเลยนะครับพร้อมกับแม็กอลอยโรงงานนะครับขอบ สิบหก นะครับยางสภาพพร้อมใช้เลยนะครับสวยๆเลยมือเปิดจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้เป็นฮัชแบ็กห้าประตูนะครับดีไซน์สวยงามสปอร์ตเป็นรถเล็ก ในส่วนของด้านหลังนะครับก็เป็นไฟฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะครับสัญลักษณ์โครเมียมแจ๊สยังอยู่ครบนะครับ สวยมากๆครับนี้เป็นตัว เอส วี นะครับเอกลักษณ์ของแจ๊สนะครับก็คือเบาะสามารถปรับพับแยกได้นะครับแล้วสามารถเก็บ ได้เป็นตัวเรียบเดียวกับพื้นรถเลยครับเรียบเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะโดดๆมาหน่อยแต่แจ๊สจะเรียบเลยพร้อมพื้นปูหลังด้วยนะครับนี่เพื่อบรรทุกของในสิ่งที่มันอับชื้นนะครับก็จะจะไม่เลอะนะครับสวยงามมากคันนี้มีพร้อมยางอะไหล่มาเรียบร้อย ยางอะไหล่ใส่มาให้ใหม่เลยครับมิชลินนะครับยางมิชลินสำหรับยางอะไหล่อุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะครับสวยมากๆครับคันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับมาดูร่องรอยนะครับประวัติรถไม่มีการแกะนะครับในส่วนน็อตของ ประตูประตูหลังนะครับ ไฮดรอลิก ตัวค้ำไฮดรอลิกยังสวยๆอยู่ครบๆเลยนะครับสวยงามมาก สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทโคตรถูกต้องบอกว่าโคตรถูกมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูภายในออปชั่นล้นๆเลยครับ เป็นแจ๊สห้าประตูในส่วนของช่วงด้านด้านกลางนะครับคอนโซลกลางก็สามารถนั่งได้สบายๆครับเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกของเดิมของแจ๊สเลยครับของโรงงานเลยอ่ะออปชั่นล้นจริงคันนี้นะครับคอนโซลหน้าดีไซน์จะเป็นเอกลักษณ์ของแจ๊สรุ่นนี้นะครับดีไซน์ก็ดูสปอร์ตทีเดียวนะครับดูสปอร์ตทีเดียวแอร์เย็นๆเลยนะครับออปชั่นของพวงมาลัยคันนี้ต้องถือว่าพิเศษสำหรับแจ๊สตัวท็อปเลยนะครับก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับและที่สำคัญมีตัว Paddle Shift นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติที่สามารถปรับลดเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับนี่ไม่ต้องไปละมือไปจับที่เกียร์ออโต้เลยนะครับคันนี้สามารถปรับได้เลยนะครับทำให้การขับขี่มีความสนุกมากยิ่งขึ้นครับไมล์คันนี้อยู่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับระบบไฟฟ้ารอบคันไม่ว่าในส่วนของกระจกไฟฟ้านะครับสวยงามมากๆกุญแจรีโมทเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีตัว ซี วี ที เรียบร้อยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับราคาเพียง สามแสน เฮ้ย สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับใครสนใจเดี๋ยวไปดูประวัติรถข้างหน้าครับว่าเครื่องกับประวัติรถเป็นยังไงครับ มาดูประวัติรถคันนี้ครับว่ารถคันนี้เคยถอดฝากระโปรงไหมครับดูครับรถคันนี้ไม่เคยผ่านการถอดฝากระโปรงมาทำสีนะครับสวยๆเลยประวัติรถดีครับไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำคานหน้ายังเดิมๆรอยอาร์ครอยเจาะจากโรงงานยังกลมๆอยู่เลยนะครับคันนี้เครื่องตัวนี้นะครับเห็นเล็กๆแบบนี้แต่ไม่เล็กเลยคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ไอ วี เทค ของ Honda นะครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับสี่สูบสิบหกวาล์วล้อสิบหกวาล์ว single overhead camshaft นะครับสวยงามได้ทั้งความแรงเลยครับคันนี้แรงๆเลยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าถือว่าแรงมากนะครับใกล้เคียงกับรถกระบะเลยนะครับคันนี้สวยๆเลย ราคาต้องบอกว่า ใครที่ดูแล้วถือว่าโชคดีมากนะครับคุณพลาดไม่ได้เลยกับราคานี้ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่เราจะมอบให้ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับใครมีดาวให้ผม สี่หมื่น ผมจะลดคันนี้อีก หนึ่งหมื่น นะครับคันนี้จะจัดไฟแนนซ์เพียง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน มีดาว สี่หมื่น คือโปรโมชั่นใหม่ของเราขอแจ้งไว้คันนี้คันแรกเลยผมช่วยดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินดาวนะครับเช่นลูกค้าดาว สี่หมื่น ผมช่วย หนึ่งหมื่น นะครับอ่ะประมาณนี้ครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวนะครับเก๋งสปอร์ตตัวท็อปสำหรับแจ๊สห้าประตูคันนี้นะครับตัว เอส ยู วี ปี สองพันแปด ราคาถูกมากๆ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะใครสนใจรีบเลยครับฝากติดตามคันนี้ด้วยครับที่รถมือสองรถดีเดย์เก๋ง เอส ยู วี ฟรีดาวน์ผ่อนถูกในช่องทาง Facebook นะครับแล้วในช่อง YouTube นะครับคันนี้จะอยู่ในรถมือสองรถดีเดย์เก๋งราคาถูกนะครับเห็นแล้วดูแล้วอย่าดูเปล่านะครับเอื้อมนิ้วยาวของท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับวันนี้ขอขอจบการรีวิวรถสปอร์ตคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ